อ่ะครับวันนี้ต้มยำปลาชะโดนะครับ จากเจฟโจเจฟโจ อืมนะครับโอ้ยจิมจิมจิม อืมปรุงกลักกลัก อุปกรณ์อุปกรณ์เอา
นี่ตีเด็ดตีเด็ดตีเด็ด
ชูรสนะครับอายิโนโมโตะ จะไม่รุน แม่แกคุณ
อืมก็
โอ้ยนะครับอืม จะดูตัวนี้นะครับ จะดูตัวนี้ฝีมือเอ่อ ท่านจิกท่านจิกเซียนจิกเซียนตกปลา
เสียงจิ๊ก
เซียนจิก วันนี้ตกได้ปลา เอ่อสวายตัวนึงนะครับ เห็นส่งมาให้ดู สุดยอดจริงเซียนจิก อืมเชฟก็ชิมนะครับโอ้โห
อืมจิ้มรอบสอง
รอบสอง
เกือบจะอิ่มแล้ว
เกือบจะอิ่มแล้ว ใส่ไปอะไรนะใบ
ใส่กะเพราครับเพิ่มความแซ่บเพิ่มความร้อนนะครับใส่ใบกะเพราลงไป
ใบกะเพรา อืม สุดยอดจริงเชฟ
อืมเพิ่มความหอม มันไม่ไม่รู้คูณร้อยแล้ว
นะครับ กินกับยาดองนะครับ